วันนี้เสนอเมนู
ปลาแซลมอน
หัวปลาแซลมอน หัวปลาแซลมอนใหญ่ๆ และเมนูต่อไปขอนำเสนอ เมนูที่สอง เมนูต่อไป ต้มผัก
แก้ว
อกไก่เพิ่นว่า เพิ่นสิลดหุ่น อาหารเพื่อสุขภาพ แจ่วเฮ็ดแจ่วแจ่วน้ำปลา ขาดบ่ได้คือใส่น้ำปลาแดกนิดจักหน่อยมาบอกแจ่วจั่งได้รสชาติ ใส่หยังล่ะใส่ไข่ โอ้ แต่ไข่นี่ก็โปรตีนเทิงอิหยังสูงเด้อเดะอันนั้นก็ได้ คุเร่คุเร่เข้ากันแจ่วน้ำปลา ผักลวก โอ้อาหารเพื่อสุขภาพ ไข่ ลวกไข่กับลวกเห็ด ไข่ โอ้ลวกเห็ด อาหารเพื่อสุขภาพนั่นเด้ไข่น่ะคือบ่ขึ้น
ยังไม่สุก
เนื้อเพิ่นนี่เนื้ออกไก่เด้นี่ อกไก่ล้วนๆ โอ้บรรยากาศยามค่ำๆกลางคืนอยู่บ้านนอกก็นอนเบิดแล้วเด้ป่านนี้ ครอบครัวนี่นอนเบิดแล้วอยู่บ้านอยู่กรุงเทพยังม่วนแต้วอยู่ เอาไปไปเบิ่งลวกเนื้อเพิ่นคงแม่นสุกแล้วบ่ เอิกไก่พี่น้องเอิกไก่เพิ่น กินเพิ่นว่าอิหยังก็ลดน้ำหนักเพิ่นสิควบคุมอาหาร แม่นบ่น้อบาดนี้เนาะ ทำอะไร ฮะตาหวานทำอะไรตาหวาน ทำอะไรเหรอเธอทำอะไร ไปออกนอกบ้านไปเที่ยวหน้าบ้านอยู่ สุดหล่อ ทำอะไรเหรอ เออนั่งถ่ายกินข้าว กินอาหารเปียกนะวันนี้เออ เออไข่สุกแล้วเว้ย เนื้อก็สุกแล้วนะเนื้อก็มันสุกแล้ว เออ โอ้ มันเป็นลดน้ำหนักน้องเนี่ยนี่เพิ่มน้ำหนัก โอ้ย
โปรตีนเนาะไม่เน้นไขมัน
โอ้น้ำซุปน้ำซุปอันนี้น้ำซุป เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิลดน้ำหนักเอ้ย มาครับมาเว้าแล้วก็ลงมืออาหารเพื่อสุขภาพ ลวกผักจ้ำแจ่วเนื้อพร้อม แจ่วบ้านๆแจ่วบ้านนอก กินข้าวเจ้านี่ข้าวเหนียวบ่มีเว้าแล้วก็ลงมือ